พะแนงเนื้อจ้าวันนี้ วันนี้แม่ส้มจะพามาทำแกงพะแนงเนื้อนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอากะทิลงไป บัดทีนี้ก็ใส่คะนอหมูก้อนหนึ่ง คนไปเรื่อยๆเลยจ้า กะทิแตกมันแล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยจ้า ใส่น้ำตาลลงไปจัก 2 ช้อน ผงนัวขาดบ่ได้ รสดี เพิ่มความนัว เกลือนิดหน่อย เอาบักเขือลงก่อนซุอย่างซุแนวเลยจ้า นี่ ต้มให้บักเขือสุกจักหน่อย แล้วก็จั่งค่อยเอาเนื้อลงเด้อ บักเขือใกล้สุกแล้ว บัดทีนี้ก็ถิ่มบักแข้งลงไป ตามด้วยพริกหยวก พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด บักเขือสุกแล้ว เอาเนื้อลงไปเลยบาดนี้ แป๊บเดียวก็สุกจ้าเนื้อ ต้องต้มโดน พะแนงเนื้อจ้าวันนี้ เสน่ห์ปลายจวก <laughs> เสน่ห์ปลายจวก มัดใจคุณสามีค่ะ นี่เลยจ้า อุ้ย แซ่บให้ ก่อน จั่งซี้ล่ะ บ่ต้องเอามันสุกคักหลาย มันสิหยาบ สุดท้ายแล้วจ้า ใบโหระพา เบิ่งดูล่ะ อุ้ย เบิ่งจ้า เบิ่งดู ตาแซ่บให้ ข้าวมา ข้าวมา ข้าวสวยมา ข้าวสวยมา โอ้ย เบิ่งดูล่ะ คิดฮอดอีพ่อเด้ เลาคือสิมักกินให้